กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุมองสุบอนพี่น้องเอ้ย กำลังสิออกหน้าพ่อใหญ่จ้อยพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มยังไม่ได้เมื่อซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้กำลังสิย่างออกหน้ากับอาเนย อาเนยหน่อยย่างลูกหล่ะไปสบายดีป่ะลูกเลยลูก พูดก้มขัดในร้าน เบิ่งไล่ร้านก่อนเบิ่ง ไล่อาเนยก่อน แดดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็มีแดดแล้วก็มีลมนำพี่น้อง ลม ที่หนาวๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเริ่มหนาวเลยเด้อ เริ่มสิมีลมออกแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังย่างออกนา ไปเบิ่งคอกไก่เพิ่นเป็นอะไรฮอดขันได้แล้วเนาะ <laughs> ฮอดขันสิได้เก็บไข่แล้วบ่ หรือยัง ผสมตอนนี้กำลังย่าง <coughs> กำลังย่างออกนา ท่านผู้ชมย่างลูก โอ้ยดุยบ่แต่ไสอะนะ มาแต่ไสดุย ลามาแต่ไส ไปเมื่อ เอาลูกเด้อ เมื่อเอาลูกเด้อหน่อยๆ ดุยเอ้ย เออ ดุยอีขาว มาอันเนย ดุยจะเอาอยู่บ่มาหน่อยนะเนยหน่อย มันกับเจ้าก็งามงามพี่น้อง งามอลิมันนี่ ตอนนี้กำลังอยากออกนา ฝนตกเมื่อวานนี่เปื้อนพี่น้องเอ้ย พอฝนตกเนาะแห้งทางใดก็ตกแห้งแห้ง นี่เรียนไข่พี่น้อง
กำลังเรียน
ปลาพอดีเลยเด้อเฮ้ยเฮ้ยสามารถสิขึ้นไข่ ต้องมาดต้องยังได้นี่นะ
ให้ไอคิวขึ้นมานั่งก็นำเสื้อ
เออ
มันบ่ถือข้อมัน
การมีแต่สีเขียว
สีนี่มาแรงนี่ของไทยได้เนี่ยเนาะตะกร้าถี่ค่ะอันนี้
ซื้อน้ำเวียดได้
เออของไทย
เอาเวียดยังข้างใต้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สิเป็นคอกไก่คอกเป็ดไฮซนี่อะไรได้นี่เนาะ
ไทยไปเจออีกแล้วพี่น้อง
โอ้โหว่าเฮ้ยเสียงรถดังกับบ่ได้ได้ เสียงรถคนดังในกะไก่กับบ่ไข่
มันเสียงรถ มันดังแค่นี้นะ
ห่วยย่านโหลดเข้ากายเดี๋ยวย่านมันถ่อเขาเอาถ่อออกแล้วดังปดปดห่วยพอแห้งเลย
อ๋อมันเอาได้ขนาดนั้นบอก
โอ้ให้ความรัก
โอ้ยแต่แท้ใด อันนี้ ต้องได้กวาดขี่มันอีกบ่นี่
เดือนหนึ่งสองเดือนอย่างสิกวดเท่านั้น
มาสิขี่ไปทางไหนเสย
ขี่แท้นี่นะ
พอยายจ้อยแล้วสิเป็นคนรับจ้างเองแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยมันนอนในสายบัตรนี่เฮ้ย
ตามที่
เออมันก็นอนตามพื้นเลย
แม่
เออ
เอามันสิขึ้นไข่เองบ่
เต็งกับบ่ฮู้เนาะเต็งก็ถามเบิ่งอยู่นะ
จะได้มันไข่
โอ้ดอกไผ่ก็มีเลยเนาะ
ทั้งนี้นะบ่ใส่บ่ดำห้าวสองดำห้าวหนึ่งวะ
โอ้กี้มัดไข่ไก่บ่ลอย
บ่เฮิงน่ะไก่เศร้า
สบายดีป่ะลุง
ขี่บ่าขี่บ่
ป้า
ขี่บ่ ขี่บ่
เอานี่หัด
ขี่บ่บ่ขี่บ่โอ้ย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  กาบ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 
เอาสมอ
กิกิก็ดูเด้อกิกิก็เนาะมัดไข่
โอ้
มัดมองไก่ขึ้นไปไข่บ่ให้มันงวยลงหั่นเด้พี่น้อง เอาซ้ายอันนี้มันคือเดขึ้นเทิงลูกเดขึ้นกับยามันบ่
เรามาแทงก้นไก่จะได้
เดี๋ยวกระตัก
ตัดเอา
<laughs>
ก็บ่เห็นมันเด่นลงทางหลวะ
จัก
เป็นดาวนี่คือปึกนะบอก
ในเซอร์ในเซอร์เฮ็ดแบบเลอ
นี่
เออห้องอยู่ลุ่ม
อันนี้ก็อยู่แล้วบ่ ฮะ
ห่วยมื้ออื่นมื้อฮื้อกันห่วยไก่เริ่มแล้วนี่เนาะแล้วเลย
บอกกิ๊ก นี่แหละอยู่แล้วบ่นี่
เห็นแน่
เออ
มันบ่แน่ได้กิ๊ก
พอกินยาก
เออ
ยังบ่เหนียวเนาะ
ไปถึงๆกันนะ
เอ้ยพ่อใหญ่ก็เป็นหมออีก
บ่ได้เลยเขาก็เอาอันเพื่อนมาใส่เด้
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อ
แล้วให้มันขลุกได้นี่
อันมันง่อยว่าเท่านี้บ่เนี่ยเฮ้ยเอาใส่อันนึงบ่
สบายดีเด้ อ ขี้เกียจยังบ่ทัน
<laughs> บ่ฮู้แล้วเนาะ
เอาใส่อีกอันหนึ่งก็ได้ไม้มันเรืออยู่
พี่น้องเอ้ยขี้เกียจยังบ่ทันมาฮอด
นี่เอ้ยหาไปตีมาตีใส่ก็ได้นี่
ให้มันง่อยเนาะพ่อเนาะ
นี่นะนี่นะไม้มันเรือนี่นะ
ให้มันง่อยออกมาอีกเนาะนี่ๆๆให้มันพอได้มันง่อยนี่
บ่แล้วเอาใบไปสูบซะก่อน ข้างนั้นได้สนะ
อันนั้นบ่เอาก็อย่า
เออ
พอได้ให้มันง่อยขึ้นไข่
เอาแต่ขางเดียว
บ่เอาไม้ติ้วก็ได้นะ
เด้เอาใส่
ปีกแป้นน่ะนะง่อยข้างละแผ่น
นั่นน่ะไม้ตีมันมาใส่ให้มันเต้นขึ้นไป
นี่นะในพ่ออยู่ดอก
บ่พอดอก
ยังวันนี้มีไก่มาใส่
สนี่ยิ้มข้างไก่ยังมามาสนี่ยิ้มข้างแล้ว
<laughs>
บ่ฮู้ว่าไก่สิมีไข่อยู่บ่
ยังไก่น้อยเด้เนาะ
จังหันนี่บ่จำนี่บ่พ่อ
อันปูนขาวบ่โห้ยนี่
แม่น
ขางมันได้โห้ยแล้ว
เจ้าหน่อยก็สิโอ้ย
ปุยปูนนี่ค่ะมันต้องการแบบนั้นมามัน
ขางรอบข้าง
หาเสื้อ
เกิดอันเด้แม่น
นะ นั่นตัวนั้นตัว
บ่ให้คนเขามั่วนะคันเอาไก่มาน่ะ
นั่นของมุ้งเท่าที่บาท เนาะ
ต้องเจ้าของเขาเอง
บ่มนุ่มนี่ขนาดข่อยส่งมาไว้นะอุ้มมาใส่
แม่นวางให้เขาแล้ว
หมู่เหยียบนั่นเหยียบนี่
ล่างตะดางแล้วมัน
แล้ว ไม่
งาน
แล้ว
เนาะ เบา
โอ้ย
กิกี้กำลังมัด
พอแล้วหางไข่
ติงติงติง
มันไข่แล้วมันก็ลงแล้วมันสิได้เป็นนางพักคือไก่ล่า
ว่าเอาเลยติ
เออมันใคร
ไข่แล้วกันต้นหยอดลง
มันหนี
นี่มันจะไข่แล้วเนี่ยคือ
เอ้
มันสิไปนั่งพักนั่น
ยว่าเอาลีติว่าเอา
มันสิพักไข่
ใจท่วมใช่ไหม
ลีติ
ข้างหนึ่งมันใครเป็น
มันพักคือไก่ล่า
ไข่แล้วมันก็ต้นหยอดลง
มันสิพักไข่
คนเลี้ยงลายอยู่บ่ทางนั้นน่ะ
ไข่สิฮะ
คนเลี้ยงลายอยู่
มีอยู่บันคึมนั่นนะ
อ้าวพ่อใหญ่ใต้ไพ่แล้วนี่นะ
บลายขยาเลย
ไปไพ่บ่
เออหัวคนน่ะจนเป๊ะ
เขาอยากบ่ได้ แต่มันบ่ได้บ่ได้เขาจังหยา
ก็บ่ฮู้นะ
อ้าว
มันขึ้นกับอาหารสิได้หรือบ่ได้
เขาอยากบ่
อาหารมาถือก็ได้กำไรนะบ่ได้อาหารซื้ออาหารมาแพง
เออ
เราต้องหามึงอาหารถือ
อาหารถูกสุดสิไปหาอยู่ไสเฮ้ย เฮาเฮ็ดเองบ่เป็นเด้
ว่าอยู่ กันดานเพิ่นก็ได้อาหารถืออยู่แล้ว
อ่านเปิดกะค่าเหือค่าหยังค่าท่าอันเก่าต้นเอ้ย
โม่ได้ดีดีกว่าได้จะถือกลัว
บ่
ถ้าบ่ต้องบัวเจ้าขายบ่ได้แพงนะอันเราขายมาแต่คุณ
บ่
ถือ
เขาขายสอบหนึ่งอะไรกันเหมือนกัน อาหารแรมทอง
ของไก่คือกัน
เออ
อาหารไก่แหละ
ตอนหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
ฮะ
แรมทอง
300ปลาย
เออเขาก็เอา300ปลายนี่แหละเนาะ
เดือนหนึ่งมันบ่จักสอบเฮ้ย
แล้วแรกขึ้นอยู่กับไก่แหละ
เดือนประมาณ 2 สอบนี่แหละ
ไก่กินได้
สองสอบบ่
ตัวละขีดเลยกินมื้อนึงนะตัวละขีด
ต้นละขีดพู้
ประมาณ2สอบนี่แหละเนาะ
ตัวนึงกินมื้อละขีด
เออ
เดือนหนึ่ง
เฮาก็บ่เคยเลี้ยงแล้วจังมาถาม
เพราะว่าให้มันไข่ประมาณ
10 มื้อมันเบิดโลนึงเหรอตัวนึงนี่10มื้อเบิดโลนึง
2 เดือน ให้มันนั่นไข่ประมาณ2เดือนนะแต่หากินผักกินหญ้า
เดือนละ3โล
ให้มันผักก่อนให้มันไข่ประมาณ2เดือน
เดือนละ3 โล
จะให้มันกิน
จะให้มันกินอาหารเสริม
เอ
กินกล้วยกินอาหารเสริม
อ กล้วยก็ ต้องไปซื้อกล้วยอันเวียด
ก็กล้วย นี่ก็แล้ว
แล้วแหละ โอ้
ขึ้นมาก็แล้ว
นี่อันนี้เด้
ไว
อันนี้บ่คือบ่เห็ดนะ เขาตอกแล้ว
ตอกแก้วมันเดิงด่างบ่
อันนี้ เอาใส่หรือบ่ต้นหรือว่าไงนะ
ใช่เราก็ได้ติดต่อค้าใช่ ไปแล้วใช้ลังอะไรนะ
ใส่น้ำลังก็ได้เอาแนวมัดรอไว้ฮะ ดอกไผ่พี่น้องลองเบิ่งดอกไผ่3ดอก ดอกขาวดอกหนึ่ง
ต้องเอากระปุกอาหารมาแคนอีกแล้ว
ป้ากระปุกมาเฮ้ย
บ่ยังบ่ได้กระปุกใส่อาหารน่ะ
กระปุกแบบใด
มันบ่มีถ้าปัดสองเขาบ่ไปสวรรค์ มันมีอันน้อยๆนะ
รายการอีก
เดี๋ยวสิถาซื้อ
ป้าพี่น้อง เป็นถ่านเป็นเถ่าเบิ่ละพี่น้อง
เฮ็ดเตาจังได๋ผู้บ่มีถ่าน
ป้า
รักษามันคือเป็นเถ่าแบบนี้
เจ้าบ่หวดมันเนาะ
หัวย่างกูจะเอามาหน้ากูมึงก็ตักน้ำใส่นะก็บอก
ตั้งมันเป็นเถ่า
มันก็ซ้ำนี่แหล้วเตาอันนี้
ปากผิว
เตามันบ่ใหม่ ก็เจ้าไปนั่นมันก็บ่ใหม่ก็ซ้ำนี่แหล้ว
น้ำบ่ใหม่ย่างเป็นเถาไปแล้ว
ของ
ป้าน้ำยังอมอยู่ได้ทางนั้นนะ
เว้าแล้วบ่ได้เข้าใจลงพื้นแล้ว
เออเอ้ย
ดังก็ดังอยู่เทิงพุ่นน่ะ
เอาส่วนมา
พี่แจงเอาไป
เอาส่วนมาใส่
สิดังย่ำเกี่ยวขาวพี่น้องเอ้ยสิบ่พ่อดังอะไรเฮ้อ
ง่ายก็ง่าย
สบายดีพี่น้อง
ง่ายแห้ง เห็ดถ่านดังยำเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มึงก็ปิดดังปิดปากหน่อยกว่าเพียวปิดแต่ปากนั่น บ่ปิดบ่ได้ได้มันง่ายแห้งปานนี้
แล้วคุณนะ
ขึ้นหลังคาเหรอ พอนะทางกะซีนะ ทางน้ำ
พี่น้องง่ายง่าย ง่ายแห้งหลาย ถ่านกับปนกับขี้ดินพี่น้องเลยแต่ว่ามันหม่นมันบ่งามเนาะแก้ว
ไปกิน แม่นบ่ว่า
ไม้ยังนี่นะ
แต่ว่ามันนั่นน่ะโพดนะเพราะอันนั้นกับสีหน้าละเอียดบ่ได้มาปิด ร่วมไหมถ้ามาปิด
ใครแต่ว่าน้ำมีอยู่ในนี้เลย ตอนนี้เขากำลังสุดขึ้น หลังคาพี่น้อง หลังกะซีสองแผ่น ประมาณสองแผ่นนั่นแหละ ซึ่งสิพอเนาะ
แล้วก็ซีน่ะพ่อ พอมาสองแผ่นตัวนั้นน่ะ แล้วก็ซีขางมันก็ใส่สังกะสีโลด นี่ ช่องลมมัน แต่เป็นเงิน
ยาลูกพี่
อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ
พอแล้วกูเกี่ยวให้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง
อย่าโกดท้อง โอ้ยจะเคยเหยียบเลยนั่นน่ะ
สบายดี